ผมชื่อกฤษ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนชุมชนวัดราษฎร์นิยม ผมเป็นคนตลก แต่ไม่ตลอด เป็นคนน่ากอด อันนี้ไม่ตลก จุดเด่นของผมมีดีที่หน้าตา เพื่อนๆต่างเรียกผมว่าหล่อลื่น ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย และนี่คือเรื่องราวของผมครับ ผมชอบใช้ชีวิตบนความสนุก แต่เป็นทุกข์ของผู้อื่นเสมอ ผมชอบแกล้งเพื่อน เพราะการแกล้งเพื่อน คือการทำให้ผมสนุก และนั่นคือจุดเริ่มต้นการเริ่มทำผิดของผมครับ ผมชอบกิน และทิ้งขยะไม่เป็นที่ และนี่ล่ะครับอาณาจักรขยะของผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมมากินโชว์ทำไม ดูนี่นะครับ ผมต้องกินให้หมดไวที่สุด เพราะเพื่อนใกล้จะขึ้นห้องเรียนแล้ว อ้ำอ้ำผมกำลังกินด้วยความเร่งรีบ อร่อยที่สุด อิ่มแล้ว ทิ้งตรงนี้ดีกว่า เอ๊ะ เพื่อนกำลังมาแล้วครับ รอดูความสนุกได้เลย หนึ่ง สอง สาม ผมหัวเราะอย่างมีความสุข เพราะเพื่อนๆต่างพากันล้ม ล้ม และล้ม นี่แหละครับคือความสุขที่ผมต้องการ ผมก็ทำนิสัยเดิมเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมที่กำลังดื่มน้ำใต้อาคารเหมือนเหมือนเคย กินเสร็จก็โยนทิ้ง ตามประสาหนุ่มหล่อเหมือนเดิม ดื่ม ดื่ม และก็ดื่ม ในขณะที่ผมกำลังนั่งกินน้ำตามปกติ พอกินเสร็จผมก็โยนขวดไป แต่รอบนี้มันไม่เหมือนเดิมครับ เอ๊ะ ขยะมาจากไหน มันก็แค่ขยะแท้ๆ หรือว่าขยะที่กลับมาหาเรานั้น มันอาจจะเป็นบทลงโทษของเราหรือเปล่านะ เพราะยิ่งทำเท่าไหร่มันยิ่งกลับมามากเท่านั้น ถ้าเป็นแบบนี้โลกของเราและโรงเรียนของเราจะน่าอยู่อย่างไรล่ะ เมื่อผมมองย้อนกลับไป นี่เรามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นจริงๆหรอ เอาจริงๆการทิ้งขยะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด วันนี้ผมคิดได้แล้วครับ การทิ้งขยะอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆสำหรับคนอื่นๆ แต่สำหรับผมแล้วการทิ้งขยะคือวินัยและความรับผิดชอบ ที่ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือสามัญสำนึกของทุกคน ที่เราควรจะทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้น ตรงตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนชุมชนวัดราษฎร์นิยมคือ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ จรรยางาม